ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติแล้วก็ให้โอกาสมาในแคมเปญของบริษัทของเรานะคะ
ระบบการเผาผลาญ BMR ที่เราคำนวณกันเมื่อกี้มันเพิ่มขึ้นโดยรวม เราก็จะเป็นคนที่กินได้มากขึ้นโดยที่ไม่ต้องกลัวอ้วน
ตัว Lish Flora ของเราที่เรากำลังจะได้ลองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยที่จะทำให้เรานั้นหุ่นสวยมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะครับ
บอกจากประสบการณ์ตัวเองเพราะว่าผมผ่าพวกนี้มาอยู่เยอะแล้ว ก็คือการไปผ่าตัดลดความอ้วนคือตัดกระเพาะเลยนะ คือทำให้มันไซส์มันเล็กลงเพื่อที่จะเราทานได้น้อยลง
การกินอะที่มันเปลี่ยนไปมันทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง ก็เลยเชื่อว่ามันช่วยได้แน่นอน
เพราะว่าตั้งใจที่จะลดน้ำหนักอยู่แล้วด้วย แล้วก็มาเจอแคมเปญนี้ก็เลยแบบว่าน่าจะลดน้ำหนักได้สำเร็จมากยิ่งขึ้น
คือก่อนหน้านี้ไม่เคยกลัวเรื่องสุขภาพเลยค่ะ ไม่เคยคิดว่าแบบอันนี้กินแล้วอ้วนนะอะไรเงี้ยไม่เคยคิดเลยค่ะแล้วก็รู้สึกสุขภาพไม่ดีก็เลยแบบอยากมาเข้าแคมเปญนี้